โอเคครับกราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนโหลดเซิร์ฟเอเชียนะครับผมเซิร์ฟนี้แจกของเยอะจริงๆ ดูครับผมแจกโคตรเยอะนะ สมัครใหม่มาปุ๊บ อย่าลืมดูในกล่องข้อความนะครับผมกล่องข้อความมันแจกของมากมายนะครับผม อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะแจกว่าวอะไรก็ไม่รู้นะ ก็มาดูกันได้นะผมแจกอีเวนต์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอีเวนต์ที่อะไรเหมือนกัน ผมยังไม่เคยเล่นเลย ได้ skin แล้วก็ได้ลูกแก้วนะครับผมเอาไว้สุ่มลอตเตอรี่กันได้ แล้วก็อะไรเนี่ยกงล้ออ่ะหมุนฟรีหนึ่งครั้งครับผม ผมจะหมุนฟรีนะ ดูได้ว่าผมได้อะไร ขอให้ได้ลูกแก้วเถิดอ่ะเกือบได้ลูกแก้วครับผม ได้ฮีโร่มาหนึ่งตัวนะครับผม เป็นฮีโร่เช่านะทุกคนฮีโร่เช่า โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์มีอะไรมั่ง มีเล่นนะครับผม เล่น1วันได้3อันใช่ไหมได้ไข่ เอาไข่ไปแลกกรอบรูปแล้วก็แลกลูกแก้วครับผม อันนี้ก็คือเล่นนะผมได้กล่องแล้วก็ได้เติมพรีเมียมครับผม เติมพรีเมียม ได้ skin ของไวโอเลตนะครับผม skin นักเรียนไวโอเลต skin ตามรูปเลย แล้วก็มาดูที่ shop กันนะครับผม shop จะเป็นไงเอลสุขายที่ 18,000 นะครับผม แล้วก็อ่ะมันคือกล่องอะไรก็ไม่รู้นะ ผมสุ่มอยู่นะ ผมสุ่ม ผมก็ยังงงอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มอีกกล่องหนึ่งนะครับผม กล่องนี้มันราคาประมาณ500 บาทนะครับผม500 บาท เหมือนเอา500ไปแลกเกลือไงก็ไม่รู้ว่ะ อ่ะเกลือครับผม เหมือนเอา500ไปแลก350 เกลือไหม เหมือนเสีย เหมือนขาดทุน150ฟรีๆอ่ะ มาดูกันที่ฮีโร่นะครับผม ฮีโร่อาจจะตามเซิร์ฟไทยนิดๆนะครับผม แต่ skin ผมว่ามันก็น่าจะไม่ตามกันนะมั้ง โอเคครับผมฮีโร่ใหม่ล่าสุดของเซิร์ฟนี้นะครับผมคือฮายาเตะนะครับผม โอเค แล้วก็เลื่อนมาผมดัซซี่ครับผมขายหมดนะครับผมเกมนี้เซิร์ฟนี้ขายหมดนะครับผมขายเป็นเหรียญทองหมดนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็คือว่าเก็บเงินนะผมเก็บเงินซื้อส่วน ping สีเขียวไม่ต้องใช้ MVP ในการช่วยเล่นนะครับผม คือฮีโร่ที่แพงสุดก็คือเพื่อฮีโร่ DC ครับผม 23,000เฮ้ย skin สกัดเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย skin สกัดเฮ้ยไอ้เหี้ยมัน skin สกัดยังไม่เข้าไทยนะครับผมยังไม่เข้าไทยนะโอ้โหสุดยอดเลยกงล้อมรณะได้สกัดนะครับผมได้สกัดนะครับผม skin สกัดอยู่ในกงล้อมรณะส่วนลอตเตอรี่ผมมีอยู่4อันเดี๋ยวผมจะสุ่มไปนะครับผม4อันผมจะดูว่าเซิร์ฟนี้ผมจะได้ของดีหรือเปล่าผมอยากได้ซูก้าครับผม skin ซูก้า โอ้โห เกลือ เห็น skin ซูก้าไหมครับผม อยากได้ skin ซูก้าครับผม ส่วนซูก้าผมจะไปซื้อเองนะ เอาแค่ skin พอ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ Attack Damage 1.6 แล้วก็ Speed อ๋อ เป็น rune วิ่งอะครับผม rune วิ่งกับเพื่อ Attack อะประมาณนี้ แล้วก็ได้เพชรครับผม 120 นะ ก็คือว่าเพชรเซิร์ฟนี้ก็โอเคนะ คือว่าผมได้ 488 เพชรเลยใช่ไหมล่ะ มันเอาไปซื้อกล่องฮีโร่ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อกล่องฮีโร่ให้ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเติมเพื่อแลก skin นะผม เศษ skin ก็ไม่ต้องไปเติมแม่งหรอก เห็นไหมครับผม มันจะเห็นไหมครับ มันจะมีโอเมก้า แล้วก็สกัดนะครับผม ผมจะแลกสกัดนะ ผมจะซื้อสกัดเลยก็แล้วกัน สกัดครับผม เห็นไหมผมได้ฮีโร่ฟรี1ตัวนะผม สมัครใหม่มาได้ฮีโร่ฟรี1ตัวฟรีๆ คือว่าคุ้มมากนะ แล้วก็มาดูกันที่อันนี้ครับผม มันก็ อาจจะแพงกว่าเซิร์ฟไทยหน่อยหนึ่งนะ เพื่อไอ้ลูกแก้วอะไรอย่างนี้ อันนี้คืออะไรอะ Arena Pass ได้ rune คือถุงสุ่ม rune นะผม วันหนึ่งได้3ครั้งเหมือนกับ Magic Lottery อ่ะเหมือนลูกแก้วลอตเตอรี่อ่ะ ส่วนฮีโร่ก็มีแค่นี้นะผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู skin นะ skin อันแรกคือนิวครับผม นิวสกัดครับผม สกัดนี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม เพิ่งเข้ามาใหม่เซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะ โคตรเท่เลยวะ จัดทั้งหน่อยไหม แล้วเพิ่งไปแลกสกัดมาด้วย อยากได้สกัดวะ เดี๋ยวรอเข้าไทยดีกว่า เดี๋ยวซื้อแน่นอน ข้างล่างก็น่าจะเป็น skin ที่แบบ สวยๆ แต่เซิร์ฟไทยมีหมดแล้วประมาณนี้ แล้วก็มีซูก้านะผม ซูก้าที่ยังไม่เข้าไทยเหมือนกันนะ ซูก้าร่างสีม่วงเมื่อกี้นี้ อยู่ไหนวะ แจกฟรีก็โอเคดีว่าอย่างเงี้ย แจกฟรีให้หน่อยเถอะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้สกัดกับเซลฟิตนี่หน้าเหมือนกันเลยนะ ดูดิครับ ดูดิ ดูโครงหน้ามันดิ โอ้หน้าเหมือนกันเลย อย่างกับพี่น้องกันเย็ดเป็ด อ่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็นอกจากเพื่อ skin ที่มันแบบมีไทยมีหมดแล้ว แต่อันนี้เห็นไหมซูก้าครับผม อยู่ข้างยอนเลยโคตรเท่เลย โอ้โห โหลดโหลดโหลด เน็ตผมอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้ลิงมันกัดสายเน็ตผมนะ ก็โทรให้ช่างเขามาแล้ว ลิงมันออกมาหากินนะ มันก็เลยไปกัดสายเน็ตผมอะ มันไปกัดหรือขย่มก็ไม่รู้ แต่ผมว่าน่าจะกัดนะ เพราะเน็ตผมขาดให้หายไปหลายช่วงเหมือนกัน แล้วก็ไม่มี skin อะไรที่แบบ นำเซิร์ฟไทยแล้วนะ มี2 skin แล้วที่นำเซิร์ฟไทยนะครับ2 skin ที่นำเซิร์ฟไทย อาจจะมี skin นะครับผมที่นำเซิร์ฟไทยอยู่ตอนนี้ มีแค่นี้เนี่ยส่วน Valor Pass เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันได้อะไรมั่งนะ Valor Pass ก็มาดูกันชิ้นส่วน skin นี้ก่อนเลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปดูฮีโร่กันดีกว่าชิ้นส่วนฮีโร่ว่าเราจะได้อะไรมั่งนะ ก็ไปเดี๋ยวดูชิ้นส่วนฮีโร่ ได้ MK ด้วยเอ้ยได้ วูคองครับผมติดมาจากฮอน MK ได้วูคองครับผม120 120ส่วนอันนี้ก็เป็นเพื่อ skin นะครับผม skin ก็โอเคนะ skin ก็สวยอยู่นะเฮ้ยมีอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้เตียวสิว <laughs> ใช่เหรอวะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ เทโอนัทครับผมวาเลนไทน์เทโอนัทวาเลนไทน์เอ้า ทำไมเป็นลีเอน่าวะ เอ้า ไอ้เหี้ย bug เฉย เป็นลีเอน่าเฉยเลยกูงงเลย เอ้า อาจจะแบบซื้อ skin วาเลนไทน์แล้วแบบเป็นร่าง ลีเอน่าถือร่มยิงก็ได้มะประมาณนี้ <laughs> ลีเอน่าอาจจะถือร่มยิงก็ได้นะก็ไปลองซื้อกันได้ครับผม ส่วน ลูกแก้วแลนะผมได้ ไอริแล้วก็ไวโอเลตแล้วก็มูราดแล้วก็ทาร่าแล้วก็พิกซี่แล้วก็มาลอตนะครับผมโอเคมีแค่นี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดู อะไรอีกดีไปดูอะไรอีก นึกไม่ออกนะเดี๋ยวพาไปดู Valor Pass ครับผมเดี๋ยวผมรอโหลดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะ เลื่อนหาดูอะไรอันนี้คือเติมนะผมเติม20 บาทได้โอเมนนะครับผม ครับผมมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ พามาดูเพื่อฮีโร่อะไรจบแล้วเดี๋ยวผม รอ Valor Pass โหลดเสร็จนะครับผมจะพามาดู Valor Pass กันนะว่ามันได้อะไรกัน โอเคนี่ก็คือ กล่องที่ผมได้มาจากการเลื่อนเวลนะครับผมก็จะรับให้หมดเลยพวกเพชรมันมีค่ามากนะพวกเพชรเนี่ย มันเอาไปซื้อฮีโร่ได้ซื้อ ลูกแก้วสุ่มลอตเตอรี่ได้ก็ เก็บไว้ดีกว่า โอเคไป Valor Pass น่าจะโหลดเกือบเสร็จแล้วได้ 70% แล้ว เดี๋ยวไปเปิด อีเวนต์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะไปเปิดอันนี้กันดีกว่าไปใน กระเป๋ากัน มาเปิดกล่องที่ได้เมื่อกี้นี้ ก็ไม่มีอะไรครับผม ข้ามเวลาไป เผื่อมี ของเด็ดๆให้ดูนะ ก็เป็นลูกแก้วครับผมสุ่มได้เพื่อ rune เวล2นะครับ rune เวล2และเงินอีก400โอ้โหสุดยอดไปเลย แล้วก็กล่องที่ได้มาจากอะไรก็ไม่รู้ เปิดไปเลย ว้าวเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะมันแจกมา เผื่ออาจจะมีอะไรให้แลกนะในอนาคต แล้วก็เพื่อแต่งตัว เดี๋ยวผมจะพามาดูเพื่อแต่งตัว เพื่อแต่งตัวน่าจะเข้าแล้วล่ะเข้าแล้วจริงๆนะครับผมเพื่อแต่งตัวของ Butterfly นะคะ ก็มีสีผมอันนี้มันให้โหลดนะแต่ผมไม่โหลดดีกว่า อาจจะรอนาน เดี๋ยวไปดูเพื่อ ท่าเต้นของแวนก็มีแค่นี้นะ ส่วนเวลพาร์ทโหลดเสร็จแล้วครับผม เวลพาร์ทนะว่ามันได้อะไรกันมั่งแน่นอนอ่ะมันต้องได้ไฮยาเตะครับผม สายฟรีได้กล่อง rune นะครับสายฟรีได้กล่อง rune ส่วนเติมได้เพื่อ skin นะผมมีเอลสูแล้วก็อิกแนกโอ้โหฝัดโลด้ากูเลยจบกัน โอเคครับกลับเข้ามาใหม่นะกับ เวลพาร์ทนะครับผมได้อิกแนกครับผมแล้วก็เอลสูแล้วก็ โอเมก้านะครับผมเติมประมาณ 1,899 บาทแต่เป็นเงินอะไรไม่รู้นะก็ประมาณนั้นส่วนสายฟรีก็ได้เพื่อ โปรไฟล์ ประมาณนั้นแล้วก็สายเติมได้เป็น แน่นอนว่าต้องได้อะไรวะไฮยาเตะแน่นอนครับผมเอ้ยสายฟรีได้ไฮยาเตะอ๋อได้เช่านะได้เช่าไฮยาเตะนะครับผม ตกใจคิดว่าสายฟรีได้ไฮยาเตะนะโอ้โห ไม่เติมดีกว่านะถ้าเกิดได้ไฮยาเตะฟรีๆเล่นอย่างนี้ ครับผมแล้วก็เป็นแน่นอนว่าเติมมันต้องคุ้มแน่นอนนะครับผมเวลเลอร์พาร์ทมันต้องคุ้มแน่ๆเห็นไหมเฮ้ยสายฟรีได้ไฮยาเตะเหรอเฮ้ยจริงๆดิ เฮ้ยสุดยอดเลย เฮ้ยได้ไฮยาเตะอ่ะดูดิเฮ้ยได้ไฮยาเตะนะทุกคนสายฟรีได้ไฮยาเตะนะ โอ้โหใครอยากเล่นไฮยาเตะแบบถาวรมาเซิร์ฟนี้ได้เลยเวลประมาณ35นะครับผม ได้ไฮยาเตะใช้เล่นแน่นอนไม่ต้องเติมนะไม่ต้องเติมแม้แต่บาทเดียวเลย คือทำ quest ไปเรื่อยๆได้ไฮยาเตะแน่นอนครับผมเวล35ส่วนผมได้เวล1แล้วเดี๋ยวก็ เล่นไปเรื่อยๆ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมไปละ ไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับผมอยากให้ผมโหลดเซิร์ฟอะไรขอเข้ามาในแฟนเพจได้ไปละไว้เจอกันใน part หน้า มาดูวิธีการโหลดกันดีกว่านะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใครที่โหลดเสร็จปุ๊บก็ติดตั้งอย่างผมเลยนะติดตั้งครับผมกดไปเรื่อยๆกดติดตั้งเลย มันเด้งอะไรขึ้นมาก็ยอมรับมันไปให้หมดเลยนะครับผมกดเปิดนะครับผมกดเปิดไปเลย บางเครื่องอาจจะรอนานนะผมก็รอนานนะครับผมผมจะเลื่อนไปนะครับผมจะตัดต่อเลยนะทุกคนไปผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมลิงก์สำหรับโหลดเซิร์ฟเอเชียนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับผมโหลดได้ที่ทาง Play Store แล้วก็App Store โหลดได้หมดเลย แล้วก็โหลดได้ใน APK Pure ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมส่วนการโหลดก็มีแค่ติดตั้งอะไรอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้แล้วก็รออัปเดตแล้วก็ เข้าไปเล่นได้เลยแค่นั้นนะครับก็มีแค่นี้แหละอ่ะผมไปแล้วนะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเอาแค่ Subscribe ให้ผมแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะกดแชร์ให้ด้วยไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใน part หน้า